ระดับน้ำในแม่น้ำแยงซีได้เอ่อล้นไหลเข้าท่วมหลายชุมชนที่อยู่ตามแนวแม่น้ำ ชาวบ้านหลายหมื่นคนติดค้างอยู่ในที่พักอาศัยโดยไม่มีไฟฟ้าและน้ำดื่ม น้ำท่วมได้สร้างความเสียหายแก่อาคารบ้านเรือนและพื้นที่เกษตรกรรม
它那个水上涨的比较急，包括那边，呃，房子倒了七栋，呃，目前为止是倒了七栋，
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องจัดทีมออกช่วยเหลือ
大部分人已经被我们疏散出来了。现在就是有一些人在里面，就是一些这边没有亲属的一些
เพื่อนำผู้ที่ติดค้างออกมาสู่พื้นที่ปลอดภัย แต่ก็มีบางส่วนที่ต้องการอยู่บ้านเพราะห่วงทรัพย์สิน
一些老人家带着小孩，就是留守老人那种，就是自己的儿儿女都在外面打工的那种，因为他们出来也没地方去。他是这样的，他很多人呢，他在家里，因为家里有些家电的那些东西，他在家里看家，所以他不愿意出来，去，呃，以供他们平时日常所需。
种了田嘛，那个化肥啊、耕田啊，全部都耕了，现在是颗粒无收。
มวลน้ำมหาศาลได้เคลื่อนตัวไปทางตะวันออก ตามแนวแม่น้ำแยงซี หลังจากมีฝนตกหนักจนเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ภาคกลางและภาคใต้ของจีนในช่วงก่อนหน้านี้